โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruler Channel ด้วยนะครับ ครับวันนี้ผมเอาคลิปที่ผมแข่งมาให้ดูนะครับ ว่าผมเล่นมาลอสแล้ว เดินเกมยังไงนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยนะครับ เป็นคลิปเต็มนะครับผม
ต้องเช็คชื่อสักหน่อยนะครับ มีชื่อที่ผมอ่านไม่ออกเลยนะ เป็นชื่อจีนนะครับ ฝั่งของ Slap Baby ส่วน Infinity เนี่ยชื่อเป็นภาษาอังกฤษปนไทยนะครับยังไงเดี๋ยวรอไปเช็คกันในเกมอีกหนึ่งที เริ่มต้นด้วยการแบนอลิสไปก่อนครับ ถือว่าเป็นการแบนที่ค่อนข้างแปลกเหมือนกันใน pick แรกนะ ไม่ค่อยจะมีใครแบนช่องแรกเท่าไหร่ครับ ส่วนฝั่ง Infinity ครับเลือกตัดฟลอเรนติโนไปฮะ ก็เป็นตัวที่มักจะแบนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น Red Team ที่แบนนะครับ Blue Team ไม่ค่อยได้แบนเท่าไหร่ เพราะเป็นตัวที่หลุดออกมาแล้วสามารถสร้าง Impact ใน Dark Slayer Lane ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ แถมยังมี combo ที่ดีอย่างฟลอเรนติเนียลด้วย สเลปเบบี้แบนสอง support ครับ ไม่รู้ว่าเคยเจอเคยซ้อมกันมาก่อนหรือเปล่านะ เพราะว่าเป็นการแบนที่เจาะจงพอสมควรเลยครับแบบนี้ แบนสอง support ไปครับ Infinity ตัวสุดท้ายตัดเพนครับ เท่ากับว่ามีตัวอย่างคีล่านะซิปกริฟซิกหลุดออกมานะครับ แล้วก็ไม่พ้นนะอย่างไรก็ต้องเป็น pick แรกแน่นอนครับซิป อยู่ในมือของเรซี่ฮาร์ดครับ Slap Baby นะ Slap มันแบบเป็นการตบอะไรอย่างนี้ ได้ดีแลกมาครับ ได้ตัว พี โอ พี ไปทั้งสองทีมครับ เนื่องจากว่าการแบนของฝั่ง Blue Team Slap Baby เนี่ย ไปแบนตัวที่ไม่ได้อยู่ใน meta ซะส่วนใหญ่ฮะ ปกติจะตัดซิปตัดตัวของดีแลกกันก็ไม่ได้ตัดครับ ไปปล่อยดีแลกกลับมาหลอดในฝั่งตรงข้าม ก็ถือว่าเป็นเกราะกำบังสองเกราะที่หนาพอสมควรนะ อยากให้หยิบนะ ถ้าเกิดหยิบมาคู่กันอยากรู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ ปกติอยู่ใน role เดียวกันอยู่แล้วซิปกับกริฟซิก ถ้าพอจะจินตนาการเป็นไปได้เนี่ย สมัยตอนที่กริฟซิกเข้ามาแรกๆเนี่ยถูกหยิบไปเล่นเลนกลางเหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะจะเอาเยอะนิดหนึ่งฮะ Slap Baby รูปแบบการแข่งขันของเราเป็นระบบ Global Ban Pick ด้วยนะครับ ตั้งแต่รอบ semi-final มาจนถึงรอบนี้ เท่ากับว่า ห้า ตัว สิบ ตัวที่ทุกท่านจะได้เห็นนะครับ ในเกมแรกก็จะไม่สามารถเล่นได้ในเกมที่ สอง และเกมที่ สาม อย่างแน่นอนนะครับ จะไม่มีการใช้ฮีโร่ซ้ำกันในแต่ละเกมในระบบ Best of Three ครับ Slap Baby เอาไฮยาเตะแล้วก็กรินแนกมา Infinity สวนด้วย The Joker ค่อนข้างไวครับ ก็ถือว่าเป็น pick ที่ถูกบีบให้เลือกครับ ถ้าเกิดไม่เลือกตรงนี้มาเนี่ยใน phase ที่สอง Slap Baby น่าจะแบนแน่นอนโจ๊กเกอร์ แต่พอบีบ The Joker ให้มาอยู่ใน pick ที่ สาม ตรงนี้นะครับ ในช่วง phase สอง phase สุดท้ายเนี่ย Slap Baby ก็ยังสามารถที่หยิบตัวแท้งหนาๆ รวมถึงตัวเวทแรงๆมาแก้ทาง The Joker ได้อยู่ครับ Infinity แบนมาจ้าทิ้งออกไปฮะ ตัวเองน่าจะเอาดีแลกไปเป็น mid lane ตัดคีล่าครับฝั่ง Infinity ยังไม่มี jungle ไม่อยากให้ฮีโร่ตัวนี้หลุดออกไปครับฮีโร่ที่ล้วงได้ดีนะ แบนอีกหนึ่งตัวกำลังจะมองไปที่ Dark Slayer lane ครับ Infinity จริงๆทางด้านของดีแลกแล้วก็มาหลอดเนี่ยเป็น combo ที่ดีครับ ถ้ามาหลอกเป็น support ดีแลกเป็นเลนกลางเนี่ยหรือว่าต่อให้สลับเป็นมาหลอกเลนกลางดีแลก support ก็ยังได้ครับคือจะเคลียร์ creep ได้ไวมากๆนะแล้วก็เดินไปจ่าย ซี ซี เดินไป gank ในเลนต่างๆได้ครับ ก็ต้องหาวิธีรับมือกันนะเซเบบี้ตัดสอง jungle เลยครับ ก็เป็นตัวที่ควิกแนกไม่ค่อยชอบนะอย่างซิลไฮยาเตะก็ไม่ค่อยชอบด้วยครับ หลบ skill ได้ง่ายแล้วก็ตอนนี้เวลาใช้ skill เนี่ยใบ้ด้วย กลายเป็นตัวที่กลับมายอดฮิตในระบบ ranking เหมือนกันครับ ก็มีการอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ Arena of Valor เดี๋ยวก็จะมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับตอนนี้ที่ได้ดู teaser ไปแล้วก็เรื่องของหมากรุกด้วย ว่างๆเหงาๆก็เปิดเข้ามาเล่นได้ ตัวแรกใน phase ที่สองครับฝั่ง Infinity อาจจะไม่ต้องรีบเปิด jungle มากขนาดนั้นครับไปมองที่ Dark Slayer lane ก่อนเก็บ jungle ไปแก้เกมครับสองตัวสุดท้าย ล็อกมาเป็นโอเมนะตัวที่ค่อนข้างจะยืนทนได้กับทุกตัวนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการ split push ที่ดีด้วย teamfight เนี่ยอยู่ที่ดีแลกแล้วก็มาหลอดอยู่แล้วตัวเองน่าจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะแต่ฝั่งสเตรเบบี้สวนกลับมาเป็นร็อกซี่ครับซึ่งก็ได้รับการพิสูจน์มาอย่างยาวนานว่าเป็นคู่วันอาคู่เวรคู่กรรมจริงๆนะครับ เจอกับโอเมนเมื่อไหร่เนี่ยกดดันได้บ่อยแล้วก็ไม่ค่อยจะแพ้เลนด้วย แต่ก็เป็นฮีโร่ที่ไม่ค่อยได้ถูกหยิบมาเล่นเท่าไหร่มันจะถูกหยิบมาแก้ทางซะส่วนใหญ่ครับ แล้วที่น่าสนใจคือมะกังก้าครับมะกังก้าตอนนี้ใน rank เริ่มกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะ ก็เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์แล้วครับทั้ง heal ได้ทั้งสร้าง damage ได้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานิดนึงในการที่จะรีด damage ตรงนั้นออกมา แต่ด้วย comp อย่างกริกแนกไฮยาเตะเนี่ยน่าจะจ่าย damage ได้ก่อนแต่ไม่รู้ว่า จะเป็นห่วงในเรื่องของ damage ไม่พอในช่วงแรกหรือเปล่าครับ ส่วน Infinity ฮะ comp ที่เลือกมาตรงนี้ครับ The Joker เป็น carry ที่สามารถเล่นกับ carry ป่าได้อยู่แล้วหยิบเอรันดอร์มาฮีโร่สารพัดประโยชน์มาเป็น jungle แล้วก็น่าจะเป็นสไตล์ที่โถมบุกจ๋าเลยครับสร้างพื้นที่แล้วรอให้โอเมนเนี่ย split push เจอกับเซเบบี้ที่มีเซอร์ไพรส์อย่างมะกังก้าที่น่าจะเป็นเลนกลางนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอไปดูในเกมเลยสำหรับคู่นี้ภาคอีสานเซเบบี้เจอกับทางด้าน Infinity ครับ เริ่มเกมระหว่างคู่แรกครับในรายการของเราวันนี้ฮะ Anyway with eArena ROV ครับศึก ROV สี่ภาครอบ final ครับ อันนี้คือคู่ชิงของภาคอีสานครับ ใครชนะก็รับ สามพัน บาทไปเลยถ้าว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสองทีมมีตุนในกระเป๋าอยู่ สองพัน บาทนะ อยู่ที่ว่าจะเพิ่มมูลค่าให้มันยังไงนะครับ พาราไซโดนไปหนักเหมือนกัน แต่ว่าตัวมิราเคิลก็รับหน้าไปเล็กน้อยครับ ตัวเอ็มกันก้าครับสามารถที่จะฮิวได้แต่ช่วงต้นนะครับ การปา stack เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเนี่ยถ้าอยู่บนหัวศัตรูก็จะเป็น damage นะครับ อยู่กับเพื่อนเนี่ยก็จะเป็น heal ฮะ เข้าไป invade ครับตรงนี้ บูบัฟตัดไม่ได้แต่พยายามจะตัดตัวเล็กอยู่แล้วตัดมาได้จริงๆครับเอลรันดอร์ save ไม่ได้ save เข้าไปตรงนี้โดน slow ไปหนึ่งครั้งโดนปาดอีกหนึ่งทีครับมีโอกาสจะตายอยู่เหมือนกันแต่ว่าตัวเองกด sprint แล้วถอยออกมาก่อน กลายเป็นจะโดนสวนอยู่ครับ ฝั่งของ Infinity นี่น่าจะใช้ทางด้านของ Ruler ครับเป็นมาลอด support ในในการเคลียร์ creep เลนกลางร่วมกับดีแลกแล้วก็เดินไปจ่ายซีซีในจุดต่างๆครับ ทางด้านบนครับ PANNAWAT กับมิราเคิล เป็นตัวละครที่ค่อนข้างแพ้ทางกันอยู่แล้วครับ มิราเคิลมาเป็น Separate Duel ด้วยนะครับฮีโร่อย่างล็อกซี่เนี่ยเล่นได้สองพลังแฝงนะจะเป็น Curse of Death เน้นทำ damage ไปเลย หรือว่าจะเอาเป็น Separate Duel ในการที่จะเน้นยืนเลนก็ได้ แต่ว่าแบบหลักเนี่ยน่าจะได้รับความนิยมมากกว่าครับ ตามมาแท็ก creep เลนกลางแล้วครับ ดับเบิลยู ที วาย โดนตัด creep เล็กไปหนึ่งตัวเลเวลไม่ได้สี่หลังจากออกป่าครับ ชื่อแอนนาด้วยนะเอ็มกันก้า ถ้ามองในแง่ของ Global Ban Pick เนี่ยก็ถือว่าเป็นการประหยัดฮีโร่เหมือนกันกับการนำฮีโร่นอก meta มาเล่นแบบนี้นะครับ แล้วเจอตรงนี้กลางปีกครับ Purifying Focus แต่ว่าไม่มีจังหวะได้ปาเลยล็อกซี่เลือดน้อยเกินไปฮะจะเข้ามาช่วยเพื่อนใน team fight ตรงนี้โดนป่าเก็บไปก่อนแล้วซิปฮังกรีอมออกแต่ว่าตัวเองยังไม่มีซิปโรที่พาเพื่อนออกไปครับน่าจะตายทั้งคู่แบบนี้แอนนาพยายามยื้ออยู่ด้วยฮิวก็จริงแต่ว่า damage มันแรงเกินไปยิงคิวริโจอีกหนึ่งครั้งแต่ว่าไม่เข้าเป้าครับ ตัดสินใจในการ fight ผิดพลาดเล็กน้อยครับเซเบบี้ มิราเคิลเลือดน้อยเกินไปแล้วมาเจอกับมาหลอดที่เป็น True Damage ด้วยครับป่าตรงนั้นเนี่ยเลือดมันหายไปพริบตาเดียว ซิปอมเพื่อนออกมาได้แล้วแต่ว่าไม่มี skill อย่างซิปโรแล้วก็ตัวของสปรินต์เนี่ย cooldown ไม่ได้รีกลับมาครับ ไม่มีอะไรที่จะพาเพื่อนออกตรงนั้นได้ก็ตายไปทั้งคู่เสียไปสามศพครับอินฟินิตี้ขึ้นนำไปก่อนในช่วงต้นเกม ด้านล่างพาราไซน่าจะกลับไป regen mana แล้วครับ ตัวเองไม่ได้ เสียเลือดเสียอะไรมากมายเท่าไหร่ ตามมาเก็บมังกรอยู่กันตรงนี้ครับ ส่วนทางด้านเลนบนล็อกซี่เข้าไปอยู่กับมังกรสวิตเซนติเนลครับคราวนี้เลือดเยอะพอสมควร พอกดดันได้แต่ว่าฝั่งของอินฟินิตี้ก็ไม่ได้เล่นด้วยครับ โดนไขต่อเนื่องครับตัวของซิปกลายเป็นว่าในเลนกลางเนี่ยในเรื่องการเคลียร์ creep นะครับเอ็มกันก้ากลายเป็นว่าเคลียร์ creep ช้ากว่าพาราไซโดน gank ตรงนี้อ้าวตะลึกเข้าไปในป้อมแบบนั้น Ruler เข้ามาเจอปาดหนึ่งครั้งแต่ระยะมันไม่ถึงครับไม้บรรทัดยาวไม่พอแต่คราวนี้น่าจะยาวพอแล้วง้างอีกหนึ่งรอบแล้วไปเลยครับ โอ้แกมาเป็นไม้เมตรเลยครับแบบนี้ Ruler ทางด้านบนครับมีการเข้ามา proxy creep ด้านหลังป้อมมา PANNAWAT เจอมิราเคิลแต่เอาลงยากเรื่องครับปัดเดนเบสตรงนี้แต่ด้วยบัสซิ่งชิลและลากไอ้นี่แกปเข้ามาจะมาเล่นต่อใน Wi-Fi ครับซิมเข้ามารับในเลนล่างแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เหมือนกันกาแอนนาฝืนในการเคลียร์ creep แล้วน่าจะเคลียร์ได้อยู่ tower ตรงนี้ไม่แตกแต่ว่าต้องสังเวยชีวิตไปไหมครับตู้ตรงนี้แล้วเข้าไปในป้อมแบบนั้น ดับเบิลยู ที วาย เสียเพื่อนไปซิ่งแล้วตัวเองก็ตายไปเองครับ ความอึดของเอ็มกันก้าฮะฟิลลิ่งลักกี้ที่ใช้แต่ละครั้งเนี่ยเป็นการฮิวตัวเองไปด้วยฮะรวมถึงจ่าย damage ใส่ศัตรูเป็นทั้ง damage แล้วก็การฮิวทำให้ยื้อในป้อมไว้ได้นาน ประสบความสำเร็จในการ trade ตรงนี้ครับแลกมาได้หนึ่งตัวแล้วเป็น jungle ฝั่งเขาด้วย เสีย Reaper's Blessing แบบไม่ได้คุ้มค่าเท่าไหร่ครับ ดับเบิลยู ที วาย เอ็น ลดอ ได้มีโอกาสดันด้วยฮะเลซี่ฮาร์ด คงได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำนะครับแบบนี้ creep เข้าทั้งชุดเลย ปานวัตเริ่มหาตังค์เพิ่มแล้วครับไปเก็บในเลนในลำบากนะการเคลียร์คงเคลียร์ creep ตัวล็อกซี่เร็วกว่านิดหนึ่งครับ กับการเปิด Wi-Fi ในการเคลียร์ creep นะฮะไอ้นี่แกร็บหรือว่าตัวของ Passing Shield เนี่ยก็ทนได้ดีด้วยกับการเจอโอเมน ด้านเลนล่างเข้ามาเจออีกครั้งครับต้องพยายามเข้ามาช่วยฟาร์มฮะตัวของเนส เนสยกกำลังสี่ด้วยนะไม่ใช่เนสธรรมดานะครับ เกมเริ่มกลับไปนิ่งอีกครั้งหลังจากที่ Infinity ได้หก kill มาแล้วโอมมาตรงนี้มีซิปโรกลิ้งออกมาครับสบายๆแต่ว่าเหมือนจะ trap มาเจอจุดแล้วช็อคเข้ามาตรงนี้สวยเหลือเกินครับมีการยิงเจนสีบ้ามาด้วย damage ตรงนั้นมีทิ้ง skill ไว้แล้วกลายว่าพอไปยืนรับอยู่ในป้อมนานๆทนไม่ไหวครับ ต้องฝืนในการเคลียร์ creep ครับการ damage มาฟิรีไฟแล้วเหยียบไปเคลียร์ creep ตรงนี้ได้โดนแปะไปหนึ่งทีคาราเตอร์จะตามไปต่อหรือเปล่าพาราไซไม่มี skill ที่จะไปแล้วครับ ต้องกลับขึ้นไปรับเลนบนกันด้วยไม่งั้นโอเมนถ้าจะอยู่กับป้อมแป๊บเดียวน่าจะตีแตกได้ครับ ตัวของซิปโรมุมที่กลิ้งออกมามันเป็นมุมเดียวที่จะออกมาได้แล้วครับแต่ว่าโดนดักตรงนั้นแล้วมาหลอดช็อตได้สวยงามเลย มีเจเนซิสบาร์ที่คอยรี damage ด้วยนะครับ รวมถึง skill ของดีแลกที่สามารถทิ้งค้างไว้ได้ในพื้นที่ ฝืนตีป้อมครับตรงนี้พาราไซน่าจะทำได้ด้วยกด passive ยิงเข้ามาปาดเช็คไปอีกหนึ่งครั้งครับ Ruler กลายเป็นว่าในเลนข้างตอนนี้เนี่ย Infinity ได้เปรียบกว่าครับในเลนล่าง ส่วนเลนบนเจอบล็อกซี่ก็ถือว่าทรงๆแล้วครับไม่สามารถกดดันอะไรได้เท่าไหร่ เปียกาเดนิกาครับกด skill มาจะเข้าไปยิงเขาแต่ว่าทำได้แค่เคลียร์ creep ครับ ช็อกเข้าไปตรงนี้เปิดไปก่อนนะใส่เข้าไปที่ซิมีการกลางโล่ด้วยนะเจนสี barrier ตรงนี้ไม่สามารถมีอะไรยิงเข้าไปได้ฝืนในการจะตี tower ตรงนี้แล้วทำได้สบายๆเป็นตัวไดป้อมที่ดีปัดเดนเบสเข้ามาใส่หายไปหนึ่งตัวเอ็นนาก็ตามไปด้วยครับไม่สามารถออกได้โดนโซ่นรกขังไว้แบบนั้นตัวของเนสหาจังหวะที่จะเหยียบแต่เกมนี้ยังเหยียบอะไรไม่ค่อยได้ครับมิราเคิลตามมาเติมจากทางด้านซ้ายแต่ fight มันจบไปแล้วฮะ ป่าเดนเบสใส่เอ็มกันก้านะครับ มีตัวอย่างดีแหลกเข้ามาในเลนกลางเล่นสบายกว่า กดดัน creep ได้มากกว่าแล้วเข้าไปตรงนี้มั่นใจว่าเขาไม่มีเดสเบสครับตัวเนสล็อกไปกดพันนี้หนึ่งครั้งงัดอีกหนึ่งทีแล้วพุ่งเก็บ damage ไปได้ครับการติด stack ตรงนั้นแล้วเจาะเกาะเวทเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยฮะ damage เวทที่จ่ายออกมา ตัวกริกแนก แต่ในขณะที่ลงไป gank เลนล่างค่อนข้างสูงเลนบนก็ต้องยอมเสียไปครับสอง carry โจ๊กเกอร์แล้วก็เอเรนดอร์ที่ตามไปตี tower ตรงนี้มา มี skill อย่างมอฟนะครับแล้วก็ทุก skill ของเอรันดอร์เนี่ยใช้ในเรื่องของการ blink ได้หมดเลยดัน creep ไปสูงครับฝั่งของ Infinity พยายามจะเข้ามากันมีทางด้านของนี้กำลังสี่ที่ตีอยู่แล้วป้อมตรงนี้น่าจะแตกไปแต่ช็อคตรงนี้ได้สามตัวด้วยกันครับมิเลเคิลติดอยู่ตรงกลางเจนสี่บาสยิงเก็บไปสองตรงนี้กำลังสี่ทำอะไรไม่ได้อมออกมาก็จริงฮะเองกันกล้าเอ็นนาแต่ว่าก็ช้าเกินไปครับมุมที่ซิปโรมาตรงนั้นมันไม่ดีที่จะไปต่อแล้ว Ruler ปาดอีกหนึ่งครั้งนะตายกระจุยกระจายครับเครป triple kill ที่เก็บไปได้สำหรับ Ruler ครับ สามตัวตรงนี้เขาเป็นคนช็อคเองด้วยฮะอาจจะไม่โดนมิราเคิลก็จริงแต่ว่าขังมิราเคิลไว้ในพื้นที่ของตัวเองแล้วปาดเก็บไปฮะเต็มที่เลยครับเป็น support roaming ที่เกมนี้น่าจะ kill เยอะพอสมควร score kill ห่างกันอยู่ตอนนี้สิบต่อสิบสามครับสิบสามต่อสามนะห่างกันสิบตัว แล้วกำลังจะได้ tower ที่สี่เพิ่มเติมด้วยในเลนล่างครับ เล่นตัวต้นเกมมาตัวกริงแหนกแล้วตรงนี้ไป trade เอรันดอร์มาได้จังหวะเหยียบครั้งแรกทำได้ดีครับ burst damage ไปได้สูงไม่มีโอกาสใช้ skill ในการหลบฮะ ได้สี่ tower เพิ่มเติมครับอินฟินิตี้กับจำนวนคนที่น้อยกว่าสี่ต่อห้าแบบนี้ตัวโจ๊กเกอร์ไปโดนอยู่นั้นเกือบจะตายครับ สัญลักษณ์ ultimate หายไปด้วยแล้วกลายเป็นซิปที่ตามไปเก็บตรงนี้มาได้ต้องช็อกหนีครับ Ruler ปกติใช้เข้าแต่วันนี้ต้องเอาออกครับ มี creep ตามมาในเลนบนเล็กน้อยเหมือนกันนะไฮยาเตะกำลังเดินขึ้นไปกัน จะปล่อยให้ป้อมแตกเพิ่มกว่านี้ไม่ได้ครับไซเบบี้ เป็นตัวที่เคลียร์ creep ไม่ได้ช้านะครับแต่ว่าพอมาเจอกับ generation ใหม่อย่างดีแลกแล้วมันกลายเป็นว่าเสียเปรียบฮะมันก็ เข้ามาซุ่มในพุ่มแอลขวาทั้งที่เขาก็เห็นเส้นทางอยู่ครับแต่แอนนากล้าที่จะเข้ามาจ่าย damage การเงินตอนนี้ห่างกันอยู่ประมาณ สามพัน โกครับถือว่าไม่เยอะมากสำหรับ score kill ที่ห่างกันแบบนี้นะ ห่างกันอยู่ประมาณแปดตัวครับไซเบบี้ยังคงเก็บเงินได้ดี เล่นลึกเหมือนกันครับตัวแอนนาแต่มั่นใจว่าฝั่งตรงข้ามยังไม่มีตัวอะไรจะเข้ามา gank มีมิราเคิลที่คุมโซนแอลขวาไว้ด้วยครับ เข้ามารอเดนเบสตรงนี้ใส่มิราเคิลทันทีแล้วเหยียบช็อคเข้ามาฮะ stun ไม่ค่อยโดนอะไรแต่ซิปโรกิ้งเข้ามาแล้วมันมาอยู่ในมุมที่ไม่ดีแล้วไปติดอยู่ในข้อแบบนั้นมิราเคิลโดนเกี่ยวกับไปทีครับด้วยเดเบกอนแล้วโดนเคี่ยนเคี่ยนตรงนี้มาอะไรไอ้นี่แกพยายามที่จะฝืนอยู่ตัวเองไม่ตายมิราเคิลรอดได้เฉยเลยครับแล้วก็มีแอนนาที่ตามไปเก็บ ดับเบิลยู ที วาย มาตัวเลซี่ฮาร์ดเลือดยังเต็มอยู่ damage ยังมีมี PANNAWAT ที่หลบอยู่ในพุ่มแอลขวาแต่ว่าตัวนี้กำลังโฟเห็นครับแล้วใส่เข้าไป PANNAWAT ค่อนข้างที่จะอึดเลยแอนนาต้องถอยออกมาก่อนครับเมื่อสักครู่นี้คือกดการ์ดแท็กไปแล้ว ultimate แต่เลือดไม่มีใครลดเลยครับการเก็บ stack น่าจะช้าเกินไป แต่เริ่มที่จะโชว์ความอึดให้เห็นขึ้นเรื่อยๆครับเอ็มกันก้า มุมที่จะใช้ซิปโรกิ้งออกมาเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจริงๆถ้ากลิ้งออกมาได้อีกนิดนึงเนี่ยจะสามารถซื้อ skill ฝั่ง Infinity ได้เยอะมากเลย แต่พอไปกลิ้งติดอยู่ในพุ่มที่มันเป็นพุ่มของลิงตรงนั้นเนี่ยก็กลายไปว่าเป็นกำแพงที่บังตัวเองแล้วก็โดน damage จ่ายตายไปฮะ เริ่มที่จะคุม Death Camp บริเวณ Dark Slayer แล้วครับซิปเข้ามาเดินเช็คครับแล้วเจอใส่ skill ไปเต็มๆฮะได้ปาด creep ไปด้วยเลือดไม่ลดเท่าไหร่เอาปาดเดตเบสใส่ตัวกริงแนกได้แบบนี้เพื่อนจะตามมาไหมแต่ว่าซิปฮังกรีโอมและเคลียร์ทุกอย่างครับเดตเบสแล้วก็ช็อตตรงนี้เสียฟรีๆรวมถึงเจเนซิสบาริเออร์ด้วยเสียสาม ultimate ครับอินฟินิตี้แล้วสถานการณ์บังคับให้เปิดตัวของ Dark Slayer ในขณะที่สไตรเบบี้เหลืออยู่สาม ultimate เต็มๆเจเนซิสบาร์เคลียร์ชิวมาตรงนี้เข้าไปบุกสวน Dark Slayer กลายเป็นของตัวเอ็มกันก้าครับเนสเข้าไปเหยียบตรงนั้นได้คุณนายบิทแล้วไหลเข้าไปตรงกลางจ่าย damage อยู่ได้ตัวของ Dark Slayer ก็จริงแต่ว่าไม่ได้ชีวิตเพิ่มเติมกลายเป็นว่าเนสไปติดอยู่ตรงนั้นหลังจากได้ Dark Slayer หาทางกระโดดอยู่เข้าไปแลกกับทางด้านดีแลกแต่ดีแลกอื่นเหลือเกินจากเลือดสองหลอดนะมีเลเคยเข้าไป burst ไม่ยอมให้เพื่อนเสียเปล่ามีไฮยาเตะที่กดเลเดไซเคิลแล้วกลับมาเคลียร์ creep ตรงกลางด้วยอย่างน้อยก็สำเร็จในเรื่องของการแย่งชิง Dark Slayer ครับแต่ว่า fight ต่อจากนั้นเนี่ยเข้าไม่พร้อมกันเท่าไหร่ฮะ ยังดีที่ได้มิราเคิลตามไปเบิร์ดเลื่อนหลอดที่สองอย่างมาหนักดีแหลกให้หายไปแต่ว่ากดเอเลไซเคิลกลับมาทันทีช็อตตรงนี้พยายามที่จะโซนเพื่อตีป้อมครับ เกิดเร็วที่สุดคือตัวของซิปนะฝั่งสไตรเบบี้แล้วก็แอนนาเอ็มกันก้าที่จะตามมาครับสามตัวพอจัดการป้อมได้อยู่อะ ใจความสำคัญเลยคือการที่เขาสามารถที่จะแย่งชิง Dark Slayer มาได้ เจเนซิสบาริเออร์นะครับแล้วกลางดีด้วยการคุมคอม creep ไว้แบบนั้นขนาดถ่างมาทางขวาแล้วก็ยังตี creep ไม่ตายครับ การได้ทั้ง damage ที่เป็น projectile ทุกอย่างเนี่ยการตีของตัว carry หรือว่าการตีของป้อม ยังมีความหวังที่จะพลีอยู่ครับสเตรเบบี้ ยังไม่ได้เสียป้อม tier ที่สามไปมารอตรงบริเวณมังกรในเป็นโซนก็เครดัสครับยังไม่ได้เป็นตัวโตเต็มวัยฮะแต่มีโอเมนเดินมาเห็นแล้วแจ้งเพื่อนไปที่เรียบร้อย เนสโฟเลือกที่จะล่อ แต่ว่าเพื่อนอยู่ในพุ่มสามตัวครับ ไม่คุ้มเสียเท่าไหร่กับการเข้าไปแย่งมังกรตัวเดียว รับหน้าที่ในการคุมโอเมนครับแล้วประธานอีกครั้งกลายเป็นแอนนาที่ยืนอยู่แถวหน้าแล้วหายไปในพริบตาเดียวเลย Ruler ช็อตเข้ามาขวางตรงกลางครับตัวเองอาจจะไม่อึดมากในช่วงท้ายเกมแต่ว่าการช็อตตรงนี้ก็ยังตัดไฟได้อยู่เป็นสองไฟครับฝั่งตัวเองได้เปรียบแล้วอินฟินิตี้โถมเข้าไปมิราเคิลเข้ามารับเป็นกำแพงเพิ่มเติมเลซี่ฮาร์ต้องฝืนเข้าไปเคลียร์ creep ในเลนกลางจ่ายทางหน้าของชูเคนไปครับเคลียร์ได้มีการทมเข้ามาตัวของไฮยาเตะยังไม่ตายครับแต่คนที่จะตายตรงนี้เป็นซิมหรือเปล่าเลือกที่จะเอา tower ก่อนการเจนสิบ barrier แบบไม่ต้องเสียเปล่าครับเข้ามาตี tower ตรงนี้แล้ว trade ไปที่ tower ทันทีมีตัวละครเยอะกว่าถึงสี่ห้าตัวครับมี creep หนึ่งตัวที่เหลืออยู่ด้วยแล้วตีบ้านจบไปเลยอินฟินิตี้ ไม่จำเป็นต้องไป ก็ไม่จำเป็นต้องไปตามสังหารตรงเลซี่ฮาร์นะครับไฮยาเตะเลือกที่จะโถมบ้านปิดแล้วจบดีกว่าครับได้เปรียบมาตลอดทั้งเกมอินฟินิตี้มีจังหวะเดียวเท่านั้นคือจังหวะที่เสีย Dark Slayer ไปจากการที่ตัวเองเสียสาม ultimate ไปหวังที่จะเรียก fight แต่ว่าเรียกไม่ได้นะครับสุดท้ายสเตรเบบี้ได้ตัว Dark Slayer ไปก็จริงแต่ว่าไม่ได้ถอยรวมถึงจังหวะการ fight ต่อเนื่องจากนั้นเนี่ยด้วยความต่างของเกมก็เลยไม่ได้รี damage ได้เยอะขนาดนั้นครับสุดท้ายก็เป็น Infinity ที่คว้าแต้มแรกไปก่อนครับในระบบ Best of Three เดี๋ยวต้องรอดูในเกมหน้าครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถคว้า สองศูนย์ แล้วคว้าเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในภาคอีสานได้หรือเปล่านะครับ ตัวมาหลอดรับ damage ไป สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมเมื่อสักครู่รับไว้เยอะเลยทีเดียวแล้วก็ fight ในช่วงแรกๆเนี่ยเป็นเขาที่คอยทำ fight ให้มันเกิดขึ้นจากการช็อตกันสวยงามด้วยดูเหมือนว่าการปล่อยดีแลกมาคู่กับมาหลอดเนี่ยน่าจะเป็นผลลัพธ์ที่สแลปเบบี้ทีมไม่ได้ต้องการนะครับพอปล่อยมาแบบนั้นแล้วตัวเองเลือกตัวเคลียร์ creep มาสู้อย่างเอ็มกันก้าแต่ว่าความเร็วแล้วก็ประสิทธิภาพในการเคลียร์ creep มันมันยังสู้ดีแลกไม่ไหวนะครับใน meta ช่วงนี้อาจจะต้องรอการ buff การ nerf อะไรสักอย่างก่อนนะครับแต่เมื่อกี้สังเกตเห็นแบบมีเป็นอันดับห้าสิบเอ็ดด้วยนะน่าจะมั่นใจในฮีโร่ตัวนี้พอสมควรนะครับแต่ว่าพอมาเจอกันจริงๆเนี่ยพอเลนกลางมันโดนเคลียร์เร็วกว่า พื้นที่ของดีแลกแล้วก็มาลอดเนี่ยมันเปิดโอกาสให้ไป gank เลนต่างๆได้เนี่ยก็กลายเป็นว่าเลนล่างโดน stomp หนักนะครับไฮยาเตะเอยเสียป้อมไปตัวของซิปโรในเกมนี้เนี่ยกริ้งออกมาองศาก็ถือว่าพยายามได้ดีแล้วครับในการนำออกมา แต่ฝั่งตรงข้ามก็ตามมาได้ดีเหมือนกันกับตัว Infinity ก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างเหนือชั้นแล้วครับในเกมแรก